กิน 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 สวัสดีครับ ตาพลอยู่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ มื้อนี้จะพาทุกคนไปตอนกิ่งแขนงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง หลายคนอาจจะว่า โอ้ อันนี้มันเป็นเรื่องจิ๊บๆ ภาษาตอนกิ่งไม้ไผ่ ตอนแขนงไม้ไผ่นี่มันเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่อยากจะดู แต่ว่าไผ่ตรงนี้นะ ตาพลบอกว่ามันเป็นไผ่ที่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 ที่หลายๆ คนอาจจะบอกว่า อาจจะบ่รู้จักเนาะว่าไผ่เบอร์นี่นี่ ไผ่เบอร์นี่มันเป็นเบอร์เล็กๆ ที่ไม่สามารถมีรากอากาศออก แต่ว่าตาพลเฮ็ดได้แล้วนะครับ ตาพลเฮ็ดได้แล้วก็มีรากอากาศออก ก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักวิธีมันเนาะ วิธีนี้นะ เป็นวิธีของตาพลเฮ็ดโดยเฉพาะเลยเด้ เป็นวิธีที่คิดค้นขึ้นมานะครับ คิดค้นขึ้นมาหาวิธีไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นี่ มีรากอากาศออกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันวิธีการเฮ็ดนะครับ เบอร์ 3 นี่มันเป็นเบอร์ที่น้อยสุดเนาะ เบอร์ 3 นี่ เพราะว่ามันบ่มีรากอากาศ จริงๆ ก็มาปลูกก็ทดลองไปเรื่อยๆ แหละนะครับ ทดลองเบิ่งว่ามันจะมีรากอากาศออกจริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะบ่มีนะครับ เฮ็ดไปตั้งโดนตั้งนานเด้ โอ้ย โดนนานแต่มันก็ไม่ปรากฏว่ามีรากอากาศออกคือเขาว่าอีหลีเด้ <laughs> มันบ่มีอีหลีนะครับ หาจนจั่งใดมันก็บ่ออก เฮ็ดหาวิธีหลายๆ วิธีเนาะ ที่ตาพลทดสอบทดลองเบิ่งมันก็บ่มีแหม จนกระทั่งว่าได้ประมาณ 9 เดือนเนาะ 9 เดือนกว่าๆ นะครับ ตาพลก็ค้นพบว่ามันมีรากอากาศออก โดยการตัดกิ่งเนาะ ตัดในส่วนเหง้าเขาเนาะ เหง้าที่มันกำลังออกงามๆ นั่นล่ะ ออกมางามๆ สวยๆ นี่ตาพลตัดทิ้งเลยนะครับ ปรากฏว่ามันออกแหม มันก็เลยออกรากอากาศนะครับ ทีนี้ก็เลยมาทดสอบอีกกรณีหนึ่งอีก ก็คือการตัดในส่วนของตัวแขนง ตัวแขนงที่กำลังออกมาแบบใหญ่ๆ หน่อย ประมาณนิ้วมือเฮานี่แหละนะครับ ประมาณนิ้วมือนี่ ประมาณนี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วปรากฏว่ารากอากาศออก ปรากฏว่ามีรากอากาศออกนะครับ เนี่ย ตาพลจะให้เบิ่งเด้อว่าเขามีรากอากาศออกอีหลีนะครับ ประมาณหน่อยนึงแหละ ถือว่าสวยแล้วนี่นะ นี่ที่ตาพลตัดออกนี่นะครับ นี่ตัด ตาพลตัด ทดสอบตัด นี่ตัดตัวนี้เลยนะครับ ครับ ทีนี้หลังจากนั้นมานะครับ ประมาณ โอ้ ก็สิโดนอยู่ประมาณเกือบถึง 2 อาทิตย์แหม เกือบถึง 2 อาทิตย์ มีรากอากาศออกเสย เนี่ย มีรากอากาศออกด้วย ตาพลก็เลย อ้าว มันจะประสบความสำเร็จอยู่เด้ ตาพลว่า ซึ่งแขนงนี่นะ แขนงนี่เป็นแขนงที่สองแล้วที่ตาพลทดสอบเบิ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันผ่าน มันผ่าน ตาพลก็เลย ตาพลจะต้องมาตอน แล้วก็เอาไปปลูกนะครับ เอาไปชำมันก่อน ให้มันออกรากแขนง แขนงรากอากาศตรงนี้นะ รากอากาศในแขนงนี้นี่ ตาพลจะตอน แล้วก็ให้มันขึ้นเต็มถุงเบิ่งครับ เต็มถุงก็จะเอาไปอันนั้น ไปปลูกเบิ่งอะเนาะ ว่ามันจะได้ผลหรือบ่ ซึ่งการคาดหมายของตาพลตัวนี้นะ ตาพลคาดหมายว่าในอนาคตเนาะ ในอนาคตนี่ แขนงที่ตรงนี้แหละ คือแขนงที่มันมีรากอากาศออกแม่นบ่ ในอนาคตนี่ตาพลเอาไปปลูกแล้ว สมมุติว่าตาพลเอาไปปลูกแล้วนะครับ ตาพลคาดการณ์ว่า ถ้าเขาเกิดมาใหญ่ขนาดประมาณนี้เนาะ มีกอใหญ่ขนาดนี้นี่ แขนงของเขาทุกแขนงนะ ตาพลคาดการณ์ไว้เด้ แขนงของเขาทุกแขนงนี่ มันมีโอกาสที่จะออกรากอากาศออกมาเลยเด้ รากอากาศนี่ต้องออกมาแท้ล่ะ ตาพลว่า คิดว่านะ ทีนี้ที่มันจะเป็นไปได้เนาะ มันจะเป็นไปได้นี่ มันก็ประกอบกันอยู่หลายอย่างเด้ เช่นว่าหนึ่งล่ะ การทำแบบว่าให้มันอยู่ในขั้นตอนของมันที่จะออก ที่รากอากาศจะออกได้แม่นว่า ทำแบบอย่างตาพลเฮ็ดนี่แหละ อย่างตาพลเฮ็ดตรงนี้แหละ มันมีรากอากาศออกนี่แหละ ตาพลก็เลยว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ตลอดแม่นบ่ล่ะ สมมติว่าตรงนี้นะ ตาพลนี่ออกแล้ว ต่อไปนี่ตาพลจะเริ่มจากหนึ่ง สอง สาม ต่อไปเรื่อยๆเด้ ตาพลจะทดสอบออก ทดสอบไปเรื่อยๆว่ามันจะมีรากอากาศออกจริงบ่ หรือว่ามันออกเฉพาะไอ้ตัวแขนงที่แรก ต้องทดสอบมันตัวนี้นำนะครับ ว่ามันเป็นไปได้ไหม อย่างด้านบนนี่บ่มีเด้ ด้านบนนี่จะบ่มีเลยนะครับ ด้านบนนี่ขึ้นไปสูงๆ แม้แต่ว่าแขนงจะใหญ่ขนาดใดก็ยังบ่มีรากอากาศออกเลยนะครับ แต่ว่ามันมาออกอยู่ด้านล่างจังซี่นะ ออกอยู่ด้านล่าง เพียงต้นใดต้นหนึ่ง สมมุติว่า <coughs> ตาพลจะเอาต้นนี้เนาะ เอาแขนงนี้นี่ ตาพลจะมาตัดนี่เลยเนี่ย ตัดนี่ปั๊บ ทีนี้รากอากาศจะออกเลยนะครับ ในแขนงล่าง แขนงสุดท้ายนี่ ก็แปลกอยู่ว่ามันออกมาแขนงแรกเลย แขนงใต้สุดนี่จะออกเลยเด้ ทีนี้ตาพลยังแต่บ่ทันได้ทดสอบว่าในส่วนของแขนงหนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปสูงๆ ซี้เนาะ อย่างใหญ่ๆ จังซี้นะ เนี่ย แขนงนี่ก็ถือว่าใหญ่สุดเลยเด้นี่ แต่ว่าบ่มีรากอากาศออกเนาะ สมมติว่าตาพลจะมาตัดอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ประมาณ เอาท่วมหัวล่ะ ว่าซั่นเถาะ ประมาณท่วมหัว เพราะว่าเฮาจะ ถ้าแม่นมันรากอากาศออกมาอีหลี มันจะได้ง่าย มันก็จะได้ง่ายขึ้นเนาะ เฮาก็จะได้ตอนแบบบ่ต้องลำบากปานใดเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตาพลว่าน่าจะนะ น่าจะมีรากอากาศออก แต่ยังบ่ทันได้ทดสอบว่าตัดสูงขึ้นเด้ ตาพลเพียงแต่ตัดในส่วนของชั้นล่าง ชั้นล่าง กะว่าเอาประมาณสามปล้องจั่งซี้นะ ประมาณสามปล้องนี่ตาพลตัดทดสอบเลยนะครับ ปรากฏว่ามีรากอากาศออกจริงๆ นะครับ เนี่ย อย่างพวกนี้ก็ยังบ่ทันมีหยังนี่ แม่นบ่ล่ะ อย่างข้อที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แต่ว่าคันการตัดในส่วนข้อเพื่อจะเอาแขนงไปปลูก ให้บังคับให้เขาออกรากอากาศเนาะ เขาก็จะมีปงอยู่ประมาณนี้นะ สมมุติว่าพื้นล่าง พื้นล่างออกมาประมาณนี้นะ เพราะว่าเขาจะบ่ออกง่ายคือกันเด้ รากอากาศ เอ้ย ในส่วนตัวแขนงนี่เนาะ เขาก็เพิ่งตุ่มๆ ประมาณนี้แหละนี่ เนี่ย หลังจากเขามาตุ่มๆ ขนาดนี้เนาะ ตรงนี้แหละนะครับ เขาตัดเลยนะครับ ตัดนี่เลยนะครับ สมมติว่าเขาจะเอาตรงนี้เนาะ เขาตัดนี่เลยนะครับ ตัดถิ่มบ่ต้องเสียดายเลยนะครับ ตัดนี่ปั๊บ ทีนี้หลังจากแขนงนี่เนาะ แขนงนี่เขาออกมายาวนะครับ ออกมายาวแล้วก็ใหญ่ ใหญ่ประมาณนี้ละ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เบิ่งจากหน่อแล้วก็คือสิประมาณนี้นะครับ เขาจะออกรากอากาศเลยเด้ ตรงนี้เขาจะออกรากอากาศเลย ทีนี้แบบเวลาเขาออกไปยาวๆ เขาจะออกรากอากาศเลย อันนี้คือทดสอบมาแล้วเด้ ทดลองมาแล้วนะครับ ว่า เอ้ย มันเป็นไปได้จริงๆ นะ ตาพลว่า เพราะฉะนั้นก็เลยเอาส่วนที่ตาพลได้ทดลองทดสอบมื้อนี้มาเว้า มาให้ทุกคนทราบเนาะว่า บางคนก็อาจจะทำเป็น เฮ็ดไผ่อยู่ แต่ว่าก็บ่ได้มีการทดลองทดสอบ จริงๆ อะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ เบอร์ 3 นี่ หลายคนจะเอาไปปลูกเด้ ไปปลูกอะ คือปลูกกับปลูกประมาณนั้นล่ะ คือเขาก็จะกินหน่อที่ประมาณ หน่อบ่ใหญ่เด้ เขาจะออกมานิดๆ น้อยๆ ประมาณขนาดรุ่นนี้แหละ ประมาณใหญ่เต็มที่ก็ประมาณนิ้วนะ นิ้วหนึ่งๆ เนี่ย ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละ ก็เขาปล่อยออกไปแบบว่าเขาบ่ได้ดูแลดอก คือให้มันพุ่มแล้วก็มาเอาแต่ยอด เอาแต่หน่อเขาออกไปกินไปขายประมาณนี้นะ แต่ว่าก็บ่มีการวิจัย อย่างของตาพลนี่วิเคราะห์วิจัยต้นเดียวนี่แหละ บ่ทันได้กินเลยนะครับ มีแต่ทดลองนะครับ มีแต่ทดลองเบิ่ง มีแต่ทดลองว่าแบบนี้มันออกรากอากาศไหม เพื่อจะขยายไง เพื่อจะเพิ่นจะเอาไปขยาย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเฮ็ดได้อยู่ที่ประมาณนี้แหละ ใหญ่ ถ้าถามว่าเดิมทีนี่ ไผ่ตรงนี้เบอร์ 3 นี่ ตาพลเอามานี่ใหญ่ปานใด น้อยนะครับ นี่ขนาดนี้เลย ทีนี้ก็มาปลูกนี่ มาปลูกนี่มันจะออกเป็นลักษณะนี้เด้ มันจะออกเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ เขาก็จะออกมาแบบนี้แหละนี่ เนี่ย หลายๆต้นเลยแบบนี้แหละนะครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นต้นหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ตาพลยังบ่ทันได้มีการสร้างกอเด้นี่ เพราะว่าตาพลยังทดลองในส่วนของกอนั้นอยู่ นี่เขาก็จะออกมาจั่งซี้แหละครับ นี่เป็นสิบๆลำเลยนะนี่ ถ้าแม่นว่าเฮาปล่อยทิ้งเขาไปจั่งซี้เนาะ ถ้าเฮาปล่อยของเขาไว้จั่งซี้นี่ มันก็จะรกไปเรื่อยเด้ รกไปเรื่อย แต่ว่าเฮาถาม เฮาอันนั้น เฮาจะหาในต้นใหญ่ๆ คืออย่างต้นเมื่อกี้นี่บ่ได้เลยเด้ บ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาออกเลยนะครับนี่ แต่ตัวนี้ตาพลยังบ่ทันได้เอาออกเด้ ตาพลเอาไว้เป็นข้อมูลอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าแม่นเฮาออกปุ๊บแม่นบ่ ถ้าเฮาออกนี่มันจะหนึ่ง สอง สาม มันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีรากอากาศออก อย่างต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันกับต้นนั้นล่ะ เหมือนกันเลยนะครับ กว่าจะมาได้ขนาดใหญ่ขนาดนี้เนาะ มันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่พัฒนาขึ้นมาเรื่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มากลายเป็นไผ่ใหญ่ ต่อไปก็อาจจะเป็นจัมโบ้ก็ได้เนาะ ถ้ามีรากแขนงออกนะครับ ถ้ามีรากอากาศออกเนาะ แขนงแต่ละแขนงนี่มีรากอากาศออกก็คือเป็นจัมโบ้ เบอร์จัมโบ้ได้เลยนะครับ อันนี้งานทดลองนะครับ มื้อนี้เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ก็มาเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะทำการตอนนะครับ ตอนแขนงนี้ต้องบอกว่าเป็นแขนงที่สองแล้วนะครับ แขนงที่หนึ่งอันเอาไปปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาตอนในส่วนของแขนงที่สอง ว่ามันจะได้ผลดีบ่ มันจะเกิดแล้วก็ต่อๆไปมันจะออกมาแบบตาพลคาดหวังบ่เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตอนกันเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วเขาจะ ไผ่บงหวานนี่ การแตกรากอากาศนี่ มันส่วนมากนี่หน้าฝนจะดีที่สุดนะครับ นี่มันเลยมาหน่อยนึงเนาะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลย มันอาจจะบ่ รากอากาศเขาจะออกบ่เหมือนหน้าฝนไง ถ้าหน้าฝนนี่รากอากาศมันจะออกไปอีกแบบนึงเด้ รากอากาศเขานี่จะออกยาวเลยนี่ ยาวลงมาพี้เลยนะครับ แต่ว่านี่เป็นหน้าหนาวแล้ว การที่แตกรากอากาศเขาออกมาเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันหน่อยนึง ไม่เหมือนกับหน้าฝนนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ มันจะขาวพุ้นออกมาเลยเด้ หน้าฝนนี่ แต่ว่าหน้านี่ถึงว่าเฮาจะรดน้ำส่ำใดก็บ่คือหน้าฝนนะครับ มันจะแตกต่างกัน นี่ด้านบน ด้านบนนี่ก็ยังออกนะครับ ด้านบนนี่ก็ยังมีรากอากาศออกมาเลยนะครับ เนี่ย ถือว่าสุดยอดมาก เนี่ย การตอนก็เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากตาพลก็จะใส่เป็นนี่แหละ เป็นขุยมะพร้าวนะครับ เป็นขุยมะพร้าวกับถุงพลาสติกนี่แหละ แต่ว่ามีอีกไร่หนึ่งนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดอันนั้น เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ก็คือใส่ ใส่พลาสติกไง ใส่ขวดพลาสติกแหม โอ้ เข้าท่าแฮงนะครับ แบบนั้นนะ แต่ว่าตาพลบ่ทันได้ลองเบิ่งเด้ เห็นเพิ่นใส่ขวดพลาสติกนะ ขวดน้ำหั่นล่ะ ขวดน้ำ แล้วก็มีการ อันนั้น มีการเอาขุยมะพร้าวใส่ แล้วก็เพิ่นก็ยัดลงไป แล้วก็ใส่สเตปเปิลยิงเนาะ นี่ เดี๋ยวอะไรใดตาพลบ่ทันบอกดอก เพราะว่าตาพลเองบ่ทันได้ทดสอบ บ่ทันได้เบิ่งเนาะ บ่ทันได้ว่า บ่ได้ว่าทดลองเบิ่งแหม คันทดลองเบิ่งแล้วนี่ โอ้ ได้ผลดีจั่งสิโฆษณาให้เพิ่นได้อยู่ดอก เป็นเครดิตของเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดก่อนนะครับ ส่วนมากอะตาพลก็มีเฮ็ดแต่แบบนี้ล่ะ เฮ็ดแต่แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีอยู่เด้ ได้ผลดีอยู่นะครับ เนี่ย ทำไปแบบนี้เนาะ เขาก็ต้องรอว่า ตอนที่รากอากาศเขาออกอะนะ รากอากาศเขาก็จะเดินออกเต็มถุงเลยเนี่ย มันจะขาวพุ้นออกมานี่เต็มหมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะบ่เกินอยู่ที่ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์นี่ได้ผลเลยแล้วนะครับ เดี๋ยวตาพลจะมาอัปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วเนาะ ที่ตาพลน่ะบ่แนะนำว่าการตอนแขนงไผ่นี่เนาะ การตอนแขนงไผ่นี่ หน้านี้นี่บ่เหมาะนะครับ บ่เหมาะ เพราะว่ามันเลยแล้ว การตอนแขนงนี่เราต้องเริ่มจากพู้นล่ะ จะเริ่มจากในเดือนกรกฎาพู้นล่ะนะครับ กรกฎา กรกฎา สิงหา กันยา นี่ 3 เดือนนี่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการตอนนี่มันเป็นหน้าฝนแม่นบ่ ตอนนี้หน้าฝนนี่จะออก โอ้ สุดยอดเลยนะครับ จะออกดีมากเลย แบบว่ารากอากาศเขาจะออกดีแฮงเด้ ในหน้าฝนนี่ มันจะขาวพุ้นออกมาเลยเนี่ย ขนาดเฮาบ่เอาตุ้มใส่นี่ก็ยังยาวเลยนะครับ ออกมายาวแบบขาวๆ งามๆ เลยล่ะนะครับ หน้านั้นก็คือว่ามันเหมาะที่สุดกับการตอนกิ่งแขนงนะ ส่วนหน้านี้นี่การที่เหมาะสมอีหลีก็คือการขุดเหง้านะครับ ขุดเหง้าไปชำ ขุดเหง้าไปลงหลุมเลย อิหยังประมาณนี้ ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดที่ตาพลเคยเฮ็ดมาเนาะ มันจะมีหน้า มันจะมีหน้า มันจะมีฤดูของมันอยู่แล้วที่ไผ่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะ ทีนี้ก็คือมาบอกต่อเนาะ โอเคเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นี่เป็นสูตรเฉพาะของตาพลเด้อ ตัวนี้สูตรเฉพาะของตาพลที่ตาพลเฮ็ดมาแล้วก็มาค้นคว้า แล้วมาหาวิธีแนวทางเบิ่งว่ามันเป็นไปได้แบบใดแบบใด แม่นบ่ล่ะ การรากอากาศของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นี่ มันไม่ค่อย มันจะบ่มีรากอากาศออกน่ะ ตาพลก็เลยมาคิดค้นเบิ่ง คิด คิด คิดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฉพาะไผ่ตัวนี้กอเดียวนี่ ปลูกได้ปีหนึ่งนี่ โอ้ เฮ็ดตั้งโดนแล้วนะครับ เพิ่งจะประสบผลสำเร็จในส่วนตรงนี้แหละ ทีนี้จะการขยายก็จะขยายจากตัวนี้เนาะ เพราะว่าเป็นกิ่งแขนงที่สองอะล่ะ ขยายจากตัวนี้ไปปลูก ว่ามันจะออกมาตอนนั้นมันจะเป็นแนวใด ตาพลคาดหมายก็คือ ในกิ่งแขนงนี่จะออกรากอากาศทุกแขนงเลยเด้ คาดการณ์ขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องการที่ออกได้ขนาดนั้นก็ต้องมาดูว่า มันจะต้องประกอบกันหลายอย่างเนาะ หนึ่งละการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย เป็นน้ำ ดิน อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ที่ไผ่จะใหญ่ แล้วก็เขาจะสามารถออกรากแขนง แขนงแตกใหญ่ และก็มีรากอากาศออกด้วย อันนี้คือการคาดหวังไว้นะ ตาพลเนาะ ในอนาคตที่ฮอดนี่ล่ะ ปีหน้านี่ฮู้เรื่องหมดเลยนะครับ เพราะว่าไผ่ตาพลก็จะใหญ่แล้วนะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ